สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะ วันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมานำต้นกล้านะคะ ลงในกล่องปลูกนะคะ ต้นกล้าที่โบได้เพาะตั้งแต่รอบแรกนะคะ จน นกจนเหลือนกกินแล้วนะคะ โบก็จะนำตัวที่เหลือนะคะ ลงมาในกล่องปลูกที่แรกน่ะโบตัดถุงดำเพื่อที่จะใช้กับกล่องปลาแซลมอนนะคะคุณผู้ชม แต่ทีนี้นะโบดูสภาพของต้นกล้าแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะได้แค่เก็บกินนะคะ อาจจะไม่ได้เก็บขายนะคะคุณผู้ชมโบก็เลยประหยัดลงมาก็เลยใช้เป็นกล่องกุ้งนะคะ เพราะว่าโบไม่ได้ต้องการทรงพุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็แค่ปลูกให้เขาโตขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเก็บทานนะคะคุณผู้ชมโบก็เลยเลือกเป็นกล่องกุ้งนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ใส่น้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะคุณผู้ชมประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ซึ่งโบก็ใช้เป็นถุงดำเนี่ยขนาด สามสิบหก คูณ สี่สิบห้า นิ้วนะคะ โบก็ตัดแบ่งครึ่งนะคะ ถุงหนึ่งใบใช้ได้สองกล่องนะคะ แสดงว่ารอบนี้โบใช้ถุง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ใบแค่นั้นนะคะ ก็คือโบจะใช้อัตราส่วนนะคือสาม ปุ๋ยอัตราส่วน สาม ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรเหมือนเดิมนะคะ กล่องนี้โบก็จะใช้แค่ หกสิบ ซีซี นะคะคุณผู้ชม แต่ว่า อ่าบางท่านโบก็แนะนำให้ใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ซีซี นะคะ ถ้าเติมจนเต็มเลยนะคะก็คือ เจ็ดสิบห้า ซีซี นะคะ แต่ทีนี้น่ะ โบประหยัดด้วยนะคะ ด้วยปุ๋ยโบก็เข้มข้นอยู่แล้ว โบก็ใส่แค่ หกสิบ ซีซี พอนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าโบไม่แนะนำให้คุณผู้ชมทำตามโบนะคะ เพราะว่าตัวนี้โบแค่จะเก็บทานนะคะ โบไม่ได้เอาไปขายนะคะ ถ้าเอาไปขายเนี่ยเราต้องการทรงต้นทรงพุ่มนะคะ ให้ใหญ่ๆผักก็จะได้สวยๆนะคะ อันนี้แค่จะปลูกให้มันโตขึ้นมาอีกนิดนึงก็พอนะคะ โบก็เลยใส่แค่ หกสิบ ซีซี นะคะ ต่อหนึ่งกล่องนะคะ แสดงว่าสองกล่อง สิบหก ต้นเนี่ยก็คือใช้อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี แต่ถ้าเป็นกล่องปลาแซลมอนเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี เหมือนกัน แต่ว่าปลูกได้แปดต้น อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาเอานะคะ ว่าคุณผู้ชมจะใช้เป็นกล่องปลาแซลมอน หรือว่าจะใช้เป็นกล่องกุ้งนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูต้นกล้าที่เหลือนะคะ ที่เหลือจากนกกินนะคะ ก็คือรอบที่โบจะปลูกวันนี้ก็คือสี่กล่องนี้นะคะคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็ที่เหลือจากนกกินนะคะคุณผู้ชมตัวนี้ก็มีกรีนคอร์สนะคะ ซึ่งไม่สวยเลยต้นยืดนะคะ แล้วก็เริ่มมีหนอนลงมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเรดโอ๊กนะคะเรดโอ๊กเนี่ยไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เขาไม่ค่อยได้รับแสงแดดเนื่องจากฝนตกนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าแดดจ้าแดดเข้มเลยเนี่ย เรดโอ๊กของเราจะแดงมากกว่านี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะเป็น อ่า กรีนปัตตาเวียนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นกรีนโอ๊กนะคะกรีนโอ๊กเนี่ยโบไม่มั่นใจว่าโบจะลงหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันยืดมากเลย เดี๋ยวเอาให้ดูเป็นรายต้นไปนะคะ เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นขึ้นก้านมาแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม เวลาโตไปมันจะไม่เป็นพุ่มเลยนะคะ ใบมันก็จะออกยาวๆนะคะ ใบยาวๆเรียวๆไม่เป็นใบ ใหญ่นะคะ มันก็จะออกเรียวแล้วก็ไม่เป็นพุ่ม เพราะว่ามันขึ้นเป็นก้าน แล้วแบบนี้เรียกว่าต้นกล้ายืดนะคะคุณผู้ชม ต้นกล้ายืดแต่ว่ารากเนี่ยสวยไม่เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ดูทางฝั่ง อ่า กรีนปัตตาเวียบ้าง อันนี้ยิ่งยืดใหญ่ เนี่ย ทั้งฝนทั้งอะไรตกมาใส่นะคะ ต้นกล้ายืดเหมือนกัน Red Oak เออ Green Oak Green Oak เหลือจากนกจิก ไม่สวยอีกเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งสภาพอากาศเนี่ยเราจัดการไม่ได้จริงๆด้วยโบไม่มีพลาสติกมุงโรงเรือนด้วยนะคะคุณผู้ชมก็เลยได้ใช้สแลนซึ่งสแลนก็ค่อนข้างที่จะหนาด้วยนะคะ มันก็เลยแสงไม่พอ ก็มี Red Oak นะคะ รอบนี้จะสวยน่าจะเป็นแค่ Red Oak นะคะ อันนี้ก็ มีรอยหนอนชอนใบนะคะคุณผู้ชมซึ่งรอบนี้เดี๋ยวโบไม่ได้ฉีดพ่นอะไร ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มควันไม้หรือว่าเชื้อ บี ที หรือว่าบิวเมเทมิกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโบไม่ได้ฉีดพ่นเลยก็คือใช้แค่ปุ๋ยเลยนะคะบำรุงทางใบก็ไม่ได้ฉีดเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้โบก็จะเติมปุ๋ยลงไปเลยนะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วโบก็จะเติมปุ๋ย บี ลงไปเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้ถ้าถ้าทำแบบโบเนี่ยแบบนี้ น้ำจะเป็นฝ้าหนามากๆเลยนะคะแต่ถ้าใครไม่อยากให้เป็นฝ้าหนาเนี่ยเติมปุ๋ย A ลงไปแล้วค่อยคนนะคะคนให้เข้ากันกับน้ำทิ้งช่วงไว้ประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่อยมาเติมปุ๋ย B ใส่นะคะตัวนี้จะลดการเกิด ฝ้านะคะบนผิวน้ำนะคะแต่ว่าโบไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะเพราะว่า ถ้ามันเป็นยังไงเนี่ยโบก็มาใช้ตะแกรงตะกร้อนะคะมาตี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 ให้มันแตกให้มันตกตะกอนลงไปข้างล่างนะคะตัวนี้ ถ้าข้อเสียก็คือ ต้นผักสลัดของเรานะคะอาจถ้าเป็นตะกอนมากๆเนี่ยต้นผักสลัดของเราก็จะดูดซึมธาตุอาหารไม่ดีพอนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า ด้วยที่ว่า ระหว่างการปลูกเนี่ยโบจะชอบมาตีน้ำนะคะตีน้ำ อ่าให้ให้ให้ฝ้ามันแตกนะคะคุณผู้ชมมันก็จะตกตะกอนลงไปเองนะคะ โบก็เลยจะเติมลงไปเลยนะคะ เติมลงไปแล้วก็ค่อยมาคนทีเดียว อย่าลืมนะคะ ใครเติมไปพร้อมกันกับโบแบบนี้นะคะ ผิวหน้าของน้ำจะเป็นฝ้า หนา อันนี้โบทำแบบมักง่ายเลย ชินแล้ว ว่ามันเป็นยังไง ก็เลยใส่เลย เสร็จแล้วก็ใช้อุปกรณ์ของเราคนไปเลย ก็การตีน้ำแรงๆนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มออกซิเจนนะคะ เพิ่มอากาศเข้าไปในน้ำนะคะ โบก็เลยเวลาที่โบผสมปุ๋ยโบจะชอบตีแรงๆเลยนะคะ คุณผู้ชมเวลาที่โบทำคุณผู้ชมจะไม่ค่อยเห็นว่าโบคนค่อยๆแบบนี้นะคะ ก็คือโบจะตีแบบนี้เลย ให้มันเกิดฟองอากาศ ตัวสว่านวันนี้ไม่ได้ใช้ตัวสว่านมาช่วยตีนะคะ เพราะว่าชาร์จแบตอยู่ลืม เสร็จแล้วโบก็จะไปเอาต้นกล้ามาใส่นะคะ ฝามาปิดเลย ก็ยกขึ้นมาเลยนะคะ ใส่ลงไป ถ้ารากมันแตกกระจายออกจากกันก็จุ่มน้ำก่อนค่อย ใส่ลงไปในฝากล่องนะคะ คุณผู้ชมมันจะได้ ไม่ให้รากเราค้างอยู่บนฝากล่องนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่า มันจะได้แค่ไหน <laughs> สภาพต้นมันจะได้แค่ไหนนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่า กรีนคอสน่าจะได้เลือกเป็นอย่างดีนะคะ เอามาปลูก เพราะว่ายับเยินซะเหลือเกิน วันนี้ก็ทั้งฝนทั้งแดดสลับกันอยู่ทั้งวันนะคะ เมื่อกี้ฝนตกนะคะ ตอนนี้ ก็เริ่มเห็นมีแดดแล้ว โอเคเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพวกที่เหลือโบจะได้ต้องมาคัดเลือกเอานะคะ ว่าจะใช้ต้นไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวช่วงเวลานั้นมันจะใช้เวลาเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เรา มาพบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะ วันนี้ก็เป็นการเอาต้นกล้านะคะ ลงมาปลูกนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครต้องการ ทรงพุ่มทรงต้นที่ใหญ่และสวย กล่องหนึ่งให้ใช้แค่ หกต้นพอนะคะ ตัวตรงกลางสองรูนี่ก็ปิดไว้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสนะคะ เรื่องทรงพุ่มทรงต้นเนี่ยก็คือปลูกไว้กินไว้ทานเฉยๆก็ใส่แปดไปเลยนะคะ เราก็จะได้ประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็ใช้ปุ๋ย อย่างประหยัดนะคะ ก็คือคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า กล่องปลาแซลมอน ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีเหมือนกัน แต่ว่าปลูกได้แค่แปดต้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกล่อง กุ้งนะคะ สองกล่องใช้หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีเหมือนกันก็คือกล่องละหกสิบซีซีใช่ไหมคะ ปลูกได้ตั้งสิบหกต้นนะคะ อันนี้คุณผู้ชมก็ไปพิจารณาเอานะคะว่าจะใช้กล่องแบบไหนในการปลูกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ